สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Titan Speaker Man นะครับ วันนี้ผมก็ จะมาเล่นเกม Dragon Ball Legends เออเบื่อ Roblox ไปแล้ว เบื่อ Roblox ไปแล้ว ยังเล่นอยู่ครับยังเล่นอยู่ครับล้อเล่นล้อเล่น <laughs> มาถ้างั้นก็เริ่มกันเลย เอาชอยรอตไปด้วยดีกว่า เอาล่ะ เราต้องรู้ทำตามธาตุแสงมันนะครับ <laughs> อย่าไป เอ่อ ใช้ ถ้าเป็น part หนึ่งก็ใช้ได้ตัวอื่นได้เจ็ดดาวอยู่ ยังไงก็ได้เจ็ดดาวอยู่ครับ กดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ โอเค เริ่มกันเลย ฝีมือผมไม่ค่อยเก่ง เพิ่งโหลดมาเล่น ไหนดูดิ โอ้ จอหน้าแตก น่าจะเล่นไม่ได้ จอมืดไปแล้ว ผมรอล่าเอาขวาอยู่ ผมต้องใช้เป็น ผมต้องใช้สมาธิ ผมไม่พูดนิดหน่อยนะ ผมใช้สมาธิ เออ ก็แตกไป โอ้โน ไม่ ไม่ อย่านะ เลือด เลือดอย่าเหลือง อย่าเหลืองนะ อ้า แหลกแหลกแหลก
I will destroy you! You
แน่นอนก็ต้องตบเตะถีบด้วยต่อย
You should learn when to quit!
ชนะเลิศ ไปตัน ไปสตอรี่ต่อไปเลยนะครับ ขอฟังอันนี้หน่อยนะครับ อ้าว โกคูเสื้อมีม มาไงวะ อ้าย เริ่มยังวะอ๋อเริ่มละ
รูปปั้นที่สื่อความหมายได้หลายแบบเป็น
โฆษณาโฆษณาอ้าย ผมเบื่อการ พี วี พี ก็เลยมาเล่นเอ่อ พี วี พี พี วี พี โอ้ยไม่ใช่ พี พี เอาล่ะ มา เริ่ม ผมคิดว่าน่าจะลงสักสองสามรอบ ไม่ดิ สิบเอ็ดรอบ อืม ประมาณนั้น เพราะผมมาลงมาได้สองครั้งละ หรือเปล่าวะ มั้ง ที่ผมจำได้ อันเนี้ยรอบสองละ
Let's show 'em what we're made of.
ใช้สมาธิก่อนนะครับ หลบแป๊บ อืม ตามด้วยลูกเกดเตะ ไม่ โอเค รอด แปลงร่างเลย แปลงร่างด่วนๆ โอ้ยแหลก ถ่ายคลิปแล้วเริ่มแหลกเลย เอ๊ะ เอามาตะเกอ
Starting to get a
โอ้ เครื่องหลอก มาก
Do much better. Behold the power of Ultra Instinct.
ลง อันนี้รอบสอง ลงสิบครั้งกว่าครับ โอเค ลงสิบครั้ง ลงสิบครั้งดีกว่า ผมปั๊มว่าประมาณนั้น โอเค ผมมีช่องเพื่อนอยู่นะครับ ก็ฝากกดติดติดตามไว้ให้หน่อยนะครับ มีช่องเพื่อนอยู่นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ก่อน เออ ต้องฝากกดติดตามไว้นะครับ เฮ้ยตะกิบ <laughs> ผมขี้เกียจเปิดอ่าน เพราะมันเสียเวลา เอ่อถ้าถ้าการสุ่มผมก็จะไปลงมาในไปใน Shorts โอเคชอยรถใช้ไม่ได้แล้ว What คุณมาจากไหนเนี่ย โอเค ตามนั้น <laughs> กิฟเลตมาจากไหนวะเนี่ย ถ้าฟิวชั่นกัน ยู กัน เออ รวมกันเป็น ชอยเลต ไม่ไม่ต้องเอาชื่อนี้ กิฟรถ
Someone's
สู้ๆนะชอยรถ
I will show you my true power.
เปลี่ยนตัวหน่อย
Here I come! I'm going to enjoy this! Eat this!
My turn! Heroes always settle things in style. Eat this! Hero attack! Here's something
เป็นไงโดนฮีโร่ แปลร่างซูเปอร์ไซยาก็อด ชวิงเอ้า เอะเอะ ขอบคุณช่วยได้ได้เลยเนี่ย ใช้ได้ เรียบร้อย รอบที่สามจบลงไป
Tougher than I thought.
คมคมเอ็ก ยังดู YouTube ไม่ได้ เพราะต้องลงคลิป โอ้ได้แค่นี้เองอะ Only you Only เดียนสาวโอ้ได้ได้ โอ้ได้ได้ โอ้ได้ที่ก็พิมพ์โอ้ได้ตา โอ้ได้ดู เว ขอลองเพลงเล่นๆ <laughs> ติ๊กต็อกขึ้นอีกละ โอ้ เมลเต็ม โอ้ my god ไปแค่นี้นะครับ เมลจะเต็ม